สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉัน มนทิชาเสมแป้น กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
ผมณัฐกร แย่งเสม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่สี่ พวกเราทั้งสองคนเป็นทีมข่าวเยาวชนจากโรงเรียนบุญญาศรีสวัสดิ์ ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมครับ
ท่านผู้ชมคะ มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญของโรงเรียนบุญยศิสวัสดิ์นั่นก็คือการการสวดมนต์สงบจิตเพื่อชีวิตทุกสุดสัปดาห์
โอ้คุณเฟรนฟังแล้วน่าจะมีสาระแน่ๆเลย
ใช่ค่ะคุณเกม งั้นเราไปฟังสาระเต็มๆ โดยมีคุณครูสนิทโสมายัง เป็นผู้ดูแลกิจกรรมไปรับชมกันเลยค่ะ
ขอขอบคุณคุณณัฐกรและคุณมนทิชาที่ห้องสตูดิโอครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบุญศรีสวัสดิ์นะครับ ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมเรื่องเด่นกิจกรรมดังนะครับ ของโรงเรียนบุญศรีสวัสดิ์กันเลยครับ เราจะพบว่าในปัจจุบันสภาพสังคมจะมีปัญหาที่เกิดจากนักเรียนขาดคุณธรรมจริยธรรม อันเนื่องมาจากนักเรียนได้รับอิทธิพลจากชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสื่อที่ทำให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่ดี โรงเรียนบุญศรีสวัสดิ์ตระหนักและให้ความสำคัญต่อเรื่องดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนสวดมนต์สุดสัปดาห์ ทำนองสรพัญญะ นั่งสมาธิ รับฟังคำแนะนำของคุณครู สร้างค่านิยมอันพึงประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะ และปฏิบัติตนอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออบรมศีลธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างระเบียบวินัยสร้างคุณธรรมให้เกิดกับนักเรียน และมีการนำนักเรียนไปร่วมประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใกล้บ้าน เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยจะมีการนำนักเรียนทุกระดับชั้นไปร่วมสวดมนต์สงบจิต เพื่อชีวิตทุกสุดสัปดาห์ เป็นกิจกรรมประจำที่สำคัญอีกอย่างของโรงเรียน และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมสวดมนต์สงบจิตเพื่อชีวิตทุกสุดสัปดาห์กลับไปพบกับนักข่าวที่สตูดิโอกันเลยครับ
นอกจากกิจกรรมสวดมนต์สงบจิตเพื่อชีวิตทุกสุดสัปดาห์แล้ว เรายังมีสถานที่ที่เราอยากแนะนำก็คือวัดมงคลประชาราม
เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพระอุโบสถและประธาน โดยมีคุณอาร์ตี้และคุณแอลมอน เป็นนักข่าวภาคสนามรอเราอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามารู้จักพระอุโบสถและไหว้พระขอพรกับพระประธานที่วัดมงคลประชาราม เชิญตามผมมาได้เลยครับ
ประวัติความเป็นมาของพระอุโบสถ พระอุโบสถนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วเสร็จประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยมีสามพี่น้องเป็นผู้ก่อตั้งพระอุโบสถนี้ขึ้น ได้แก่ นายพรหม ฤทธิ์คำลบ นางทองสุข ฤทธิ์คำลบ และนายบุญมี ฤทธิ์คำลบ ปัจจุบันทั้งสามเสียชีวิตแล้ว และพระอุโบสถนี้ก็เกิดจากการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจจากชาวบ้าน ที่มาร่วมกันสร้างโดยไม่มีแบบ ไม่มีสถาปนิก พระประธานในพระอุโบสถมีชื่อว่าพระศรีวิชัย เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดมงคลประชารามกันค่ะ หลวงพ่อคะ และพระประธานชื่ออะไรคะ
พระประธานในโบสถ์ องค์ใหญ่นี้ชื่อหลวงพ่อศรีวิชัย ผู้สร้างคือมีสามคนพี่น้อง นายพรหมฤทธิ์คำลบ นางทองสุข ฤทธิ์คำลบ นายบุญมีฤทธิ์คำลบ ปัจจุบันนี้เสียชีวิตหมดแล้ว นะเจริญพร
และและผู้สร้างพระอุโบสถนี้ชื่ออะไรคะ
ผู้สร้างอุโบสถนี้ร่วมใจร่วมแรงกัน สร้าง ไม่มีสถาปนิกมา ควบคุมงาน ใครจะ มีเวลามาช่วยกันก็มาช่วยกันสร้างแบกดินเข้า ตอกเข็มตอกอะไรเนี่ยโดยไม้มาก่อนนี้มัน มันมา มาทางน้ำมาทางเรือมันมายาก อ่าเจริญพรนะคร่าวๆนะ เพราะว่าถนนเพิ่งจะตัดมาเมื่อนี้เอง เมื่อพศ ไม่เท่าไหร่นี่เอง
นี่คือสาระน่ารู้ของพระอุโบสถและพระประธานของวัดมงคลประชาราม ต่อไปไปพบกับคุณณัฐกรและคุณมนทิชาที่สตูดิโอครับ
ขอบคุณคุณอาร์ตี้และคุณแอลมอน และนี่ก็เป็นเรื่องน่ารู้ของโรงเรียนบุญญาศรีสวัสดิ์ ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมครับ
ถ้าท่านผ่านมาในจังหวัดนครปฐมอย่าลืมแวะมาหาพวกเราที่โรงเรียนบุญยศรีสวัสดิ์ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม วันนี้ดิฉันมนทิชาเสมแป้น และคุณณัฐกรแจ้งเสม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ